สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Sale เกศอีกเช่นเคยนะคะ Sale เกศจะพาไปรู้จักตัวรถยนต์เปอโย 3008 Allure ค่ะ 5 ที่นั่ง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นสี Metallic Copper ค่ะ สีนี้เป็นสีที่ขายดีสำหรับรุ่น 3008 เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ รถคันนี้เหลืออยู่แค่ 5 คันสุดท้ายค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ และเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อ Sale เกศได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ Sale เกศจะพาไปดูฟังก์ชันภายในภายนอกกันค่ะว่ามีอะไรที่โดดเด่นกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ ไฟด้านหน้าแบบ Full LED นะคะโฉบเฉี่ยวใช่ไหมคะ ตัดกับเขี้ยวสิงโตค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้ามโครเมียมนะคะ ให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับ Blind Spot นะคะ แจ้งเตือนมุมอับค่ะ มาถึงพระเอกของเรานะคะ ห้องโดยสาร iCockpit ค่ะ จำลองมาจากห้องขับนักบินค่ะ อันนี้ให้ความรู้สึกล้ำนำสมัยค่ะ ขับไป 10 ปีเนี่ยไม่มีตกยุคแน่นอนค่ะ พวงมาลัยของเรานะคะ ตัดบนตัดล่างให้ความรู้สึกสปอร์ตมากเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ Paddle Shift นะคะ สามารถขับขี่ควบคู่กับการใส่เกียร์ออโต้ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญมีตัว Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะคะ ระบบ Advanced Grip Control ของเรานะคะ สามารถช่วยกระจายแรงบิดได้นะคะ แล้วก็มีโหมดต่างๆ ให้เราเล่นเนี่ยขับขี่สนุกได้ไม่รู้จบเลยค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะว่าใช้ยังไงเดี๋ยวเกดจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงค่ะ Panoramic Glass Roof นะคะของเราเป็นระบบออโต้นะคะ สามารถกดค้างที่ปุ่ม 1 ครั้งนะคะ ตัว Glass Roof ก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะคะ เวลาขับขี่ตามต่างจังหวัดนะคะ ภาคเหนือฟินเลยค่ะลูกค้า อันนี้ก็เป็นพระเอกของเราเหมือนกันนะคะ Panoramic Glass Roof ตัดกับไฟ Ambient Light ค่ะ สร้างบรรยากาศเหมือนกันเลยค่ะ ยามค่ำคืนให้รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ รุ่น Allure นะคะ จะมีตัวพับเบาะให้อัตโนมัติค่ะ ลูกค้าสามารถพับเบาะ 60-40 ได้เลยนะคะ ตอนนี้สามารถช่วยวางของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่เน้นการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่ามีการปั่นจักรยานสามารถใส่จักรยานได้เต็มที่เลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านหลังกว้างใช่ไหมคะ ใส่จักรยานใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ แล้วที่สำคัญเปอโยนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่ให้ด้วยค่ะ ไฟท้ายของเปอโยนะคะ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เลยใช่ไหมคะ ไฟท้ายเป็นไฟ Full LED นะคะ เต็มระบบเช่นกันค่ะ ตัดกับโครมดำนะคะทำให้ไฟโดดเด่นทั้งกลางวันและก็กลางคืนเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิว 3008 Allure นะคะ 5 ที่นั่งสี Metallic Copper สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองขับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และก็โปรโมชั่นนะคะ สามารถติดต่อเซลเกตได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเซลเกตจะมานำเสนอ อะไรเพิ่มเติมไว้ติดตามกันแล้วก็ให้กำลังใจเซลเกตด้วยนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้เกตทำคลิปดีๆ ออกมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ